สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยเนาะครับ กะสิพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามแนวทางตัวเลขเพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 เด้อครับผม คลิปนี้เนาะครับ กะสิมาพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาชมวิวครับผม หนองน้ำเหมือนเดิมนะครับ ตามต่อแนวทางตัวเลขครับ คลิปนี้ครับ ก็เป็นหนูน้ำทิพย์ครับผม หนูน้ำทิพย์เพิ่นกะสิมีแนวทางตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมเด้อครับผม เป็น 10 หน่วยล่างครับ นี่นะครับ เลขหนูน้ำทิพย์ก็เป็นเลขถนัดของเพิ่นเลยเด้อครับ หลัก 10 หน่วยล่างเนาะครับ งวดนี้อู๋นำไชยกะมาตามให้ท่านผู้ชมเด้อครับ ก่อนอื่นครับ ที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะครับ อู๋นำไชยกะขอบคุณ FC ใจดีครับ ที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อู๋นำไชยครับ ขอบคุณหนูน้ำทิพย์ครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ ก็เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันนะครับผม ในงวดวันที่ 1 มีนาคม ขอโทษขออภัยด้วยครับผม 1 เมษายนครับ 68 นะครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ติดขัดนิดนึงครับผม นี่ครับ บรรยากาศหนองน้ำครับผม ร่มเงาเย็นดีครับ ท่านผู้ชมอยู่บ้านใกล้ก็มาหานั่งเล่นได้เด้อครับผม มาออกกำลังกายนะครับ ปกติยามมื้อแลงนะครับ อู๋นำไชยมาลางเทื่อแล้วครับ มาแล่นนะครับผม จ็อกกิ้งครับ ออกกำลังนะครับ รอบเดียวก็รู้เรื่องเลยครับท่านผู้ชม สาใหญ่ขนาดครับ นี่แหละครับ บรรยากาศครับผม ขี่รถมาแป๊บเดียวครับผม อยู่หลังวัดครับ ย่างมาก็ได้ครับ แต่ว่ามันแดดแฮงขนาดครับท่านผู้ชม ยามสิออกมาแล่นพู้นล่ะครับ จั่งย่างมาเนาะครับ นี่แหละครับ หนูน้ำทิพย์เนาะครับ งวดนี้บ่ได้ประกบกับหลานพ่อเพ็งนะครับ เพิ่นยังบ่ทันได้เนาะครับ งวดนี้ก็เอาหนูน้ำทิพย์เพียวๆ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เลขติด 10 หน่วยล่างของเพิ่นนี่ก็เดินดีแม่นขนาดเด้อครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนี่นะครับ ผมจะตั้งใจพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศครับ น้ำก็ทันได้บกครับผม ปีนี้น้ำบกช้าครับ สงสัยบ่แล้งง่ายครับผม กลางเกาะ สังเกตที่กลางเกาะได้ครับ ปกติกลางเกาะนี่จะเป็นเนินเป็นที่ขึ้นไปนั่งเล่นได้เลยครับผม น้ำอยู่นี่ก็จะบ่ลึกครับ อู๋นำไชยก็พากันลอยไป ย่างไปก็ได้ครับ น้ำบ่ลึกครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ไปบ่ได้เลยครับ น้ำลึกขนาดครับ นี่แหละครับ ยามมื้อแลงมาเขาเจ้าก็มาตกเบ็ด สิดปลาจั่งซี้เนาะครับ เอา ได้เห็นวิวบรรยากาศกันแล้วเนาะครับท่านผู้ชม กว้างใหญ่ นี่แหละครับ อู๋นำไชยกะสิพาท่านผู้ชมเนาะครับ มาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับงวดนี้ว่ามีตัวใดแน่เนาะครับของ นู๋นำ้าทิพย์ครับ เห็นกันชัดบ่ครับท่านผู้ชม นู๋นำ้าทิพย์ครับ1 เมษายน 2568นะครับ 10 หน่วยล่างครับผม 257 ครับ นี่แหละครับ ตัวเลขแนวทางของนู๋นำ้าทิพย์ก็ มีเขามีหลุดนะครับผมแต่เพิ่นก็เข้ามา หลายงวดคือกันได้ครับผม ฝากติดตามเอาไว้ครับ นี่ครับ ยังบ่มีสุดประกบนะครับเดี๋ยวอูนำไชยจะจับหา มาใส่ท่านผู้ชมเด้อครับ คลิปว่าหันอูนำไชยก็ลง แม่ FC นครสวรรค์ประกบกับพอละเอียดให้เรียบร้อยเด้อครับฝากติดตามให้ผมนำเด้อครับผมจะ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยครับ นี่ครับนู๋นำ้าทิพย์ครับ แคปหน้าจอเอากันเลยครับผม นี่ครับแคปหน้าจอกันได้บ่ครับชัดๆกันเด้อครับผม257ครับผมนี่นะครับ10หน่วยล่างครับ ล่างอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชมครับของนู๋นำ้าทิพย์นะครับ นี่แหละครับ รอดูครับผมเลขออกวันที่1 เมษายนนะครับ มันมานปังๆนำกันครับท่านผู้ชม หานี่ก็ตรงกับเลขแม่ฟันแม่นเด้อครับท่านผู้ชม ห้านี่เนาะ แม่ฟันแม่นเพิ่นก็ ให้เลขพ.ศ.ครับผม50เนาะครับ แล้วก็ เลขเพื่อนแม่ ก็ตรงกับเลขแม่อีก50ครับแล้วก็ มาตรงกับนู๋นำ้าทิพย์วิ่งหาครับผมนี่แหละครับ ก็ เบิ่งเป็นแนวทางนะครับผม พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาครับเพื่อได้โชคได้ลาภ นำกันเนาะครับอูนำไชยก็อวยพรให้ทุกท่านแหล้วครับ ดวงดีสุขุสุขคนเด้อครับ ครับพร้อมถ่ายคลิปบรรยากาศ เย็นดีนะครับท่านผู้ชมที่ทางบ้านท่านใดหนาวจั่งซี้มีบ่ครับ ตื่นเช้าขึ้นมาประมาณ14-15 องศาจั่งซี้ไหมครับ อากาศเย็นขนาดครับท่านผู้ชม2 ทุ่ม 3 ทุ่มขึ้นมานี่ก็เริ่มหนาวขึ้นแล้วครับ อาบน้ำดึกก็บ่ได้ครับต้องรีบอาบแต่เป็นเว้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เมื่อวานอูนำไชยไปอัดเลข บ่น่าลงทุนเนาะครับ ที่ทางพุ่นเด้อครับ พุ่นนะครับอยู่ หนองทาง พุ่นครับแต่ว่าเพิ่นก็เจาะมาให้เป็นสายเดียวกันแล้วครับ ครับผมจะพาย่างมาเบิ่งสะพานครับ กล้องอาจสะดุดนิดนึงนะครับท่านผู้ชมขอโทษขออภัย ครับ นี่ครับ หนองยางครับผม หลังบ้านครับ ฮ้อนขนาดครับท่านผู้ชม แต่ก็บ่ฮ้อนปานอาทิตย์คืนหลังนะครับท่านผู้ชม อาทิตย์นี้ฮ้อนแต่ก็รู้สึกแบบพอดีครับ ครับ อยู่นำฮ่มนำเงาก็รู้สึกเย็นขึ้นได้แหละครับผม บรรยากาศสภาพเปลี่ยนแปลงครับ เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฮ้อนเนาะครับ พยากรณ์อากาศเพิ่นก็ว่าวันที่ 22 จะกลับมาฮ้อนคือเก่าแล้วครับ อู๋นำไชยโลดบ่มักครับผม มักบรรยากาศแบบนี้แหละครับ เย็นดีครับผม เอามาเบิ่งนำกันอีกครั้งครับ นู๋น้ำทิพย์ครับ 1 เมษา 68 ครับผม 10 หน่วยล่างครับท่านผู้ชม มี 257 ครับ ครับ เห็นกันชัดๆ บ่ครับ มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะครับ ที่เพิ่นตาบ่ดีเนาะครับ อู๋นำไชยก็อธิบายเว้าให้ชัดเจนแล้วเด้อครับผม นี่ครับ 10 หน่วยล่างของนู๋น้ำทิพย์เด้อครับ 257 ครับ นี่แหละครับ ตรงๆ เลยครับท่านผู้ชม ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ เพื่อได้โชคได้ลาภครับ ขอให้ทุกท่านดวงดีครับผม ในงวดวันที่ 1 เมษาเด้อครับ นะครับ เอา ก่อนจะจบคลิปกันไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณนู๋น้ำทิพย์ครับผม ครับ FC ใจดีครับผม ที่ส่งแนวทางตัวเลขข้อมูลเนาะครับ มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางช่องอู๋นำไชยครับ นี่แหละครับ ถ่ายคลิปบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ค่อยบ่เบื่อเนาะครับ เอาครับ อู๋นำไชยก็อวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับ ให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับ งวดวันที่ 1 เมษายนนี้เนาะครับ 68 นู๋น้ำทิพย์เพิ่นก็เข้ามาติดๆ นะครับ เลข 10 หน่วยล่างเพิ่นนี่ คันท่านผู้ชมมีตัวเด็ดตัวดัง จับมาใส่กับแนวทางตัวเลขเพิ่นได้เลยครับ รับรองชัวร์ครับผม นู๋น้ำทิพย์ครับ เอา ท้ายคลิปนี้เนาะครับ ก็มันๆ ปังๆ นำกันครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ